ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงแพมพลักษ์ธนกิติวันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรวิพรวัฒนาชยาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิศราสงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรุ่งแสงสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงใจลุงแซ่เหนือค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจะมานำเสนอโครงงานสาระภาษาไทย ชื่อโครงงานศึกษาค้นคว้าสำนวนสุภาษิตคำพังเพย ที่มีชื่อสัตว์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 ครูที่ปรึกษาครูนัยนาบางโพ ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากทางคณะผู้จัดทำได้แลเห็นว่าปัจจุบันนี้คนเรามักมองข้ามสุภาษิตคำพังเพย ทั้งนี้ทางคณะผู้จัดทำจึงจัดทำสื่อ เพื่อจะเผยแพร่สำนวนสุภาษิตคำพังเพย และแสดงคำนิยมของมนุษย์มาตั้งแต่โบราณ มนุษย์ได้นำสำนวนสุภาษิตคำพังเพยนำมาใช้ในการให้ข้อคิดและแนวปฏิบัติ วัตถุประสงค์ 1. เพื่ออนุรักษ์สำนวนสุภาษิตคำพังเพยที่เป็นไทยไว้ 2. เพื่อเผยแพร่สำนวนสุภาษิตคำพังเพยแก่ผู้ที่สนใจ 3. เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตคำพังเพย
จากการศึกษาค้นคว้าสำนวนคือถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นโดยมีความหมายพิเศษไม่ตรงกับความหมายที่ใช้ตามปกติ สุภาษิตคือคำพูดที่ถือเป็นคติ คำพังเพยคือเป็นคำเปรียบเทียบเรื่องต่างๆ
ผลการศึกษาค้นคว้าพบสำนวนที่มีชื่อสัตว์ดังนี้ค่ะ
ไก่ ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ ปู จับปูใส่กระด้ง
หมาเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด หมูเดินพอกหางหมู
ปลา ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ปลาน้ำมา ปลากินมด น้ำลดมดกินปลา
กา กาคาบพริก กระต่าย กระต่ายไหมจันทร์
ไก่ลูกไก่อยู่ในกำมือ วัววัวใน
เป็นต้นค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับ 1. เกิดความสามัคคีภายในกลุ่ม 2. มีความรู้เกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตคำพังเพย 3. มีความเข้าใจเกี่ยวกับการนำสุภาษิตคำพังเพยมาใช้ 4. ได้ฝึกทักษะในการวาดภาพประกอบสุภาษิตคำพังเพย
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ